คาราบาวซีจะดูผลงาน
<laughs> สวัสดีครับ ช่องพลายบุญครองครับผม <laughs> นานอากาศเริ่มร้อนนี่แล้วน้องช้างอยากเล่นน้ำวันนี้อากาศดีหน่อย เดี๋ยวพ่อควานจะเอาไปลงเล่นน้ำ
น้อง อยากเล่นน้ำกับลูก
กับแม่ไปหาแม่ เล่นทั้งน้ำเล่นทั้งทรายวันนี้นะคงจะถูกใจมากเนาะ
เล่นน้ำแล้วลูกมันก็อะไรเสียงเอ๊ะ
โอ้ โหแม่อยู่ฝั่งนี้
อยากเล่นน้ำ
ของวันนี้หน่อยเร็วลูกเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำกับแม่ก็เสียงหน่อย
อยากเล่นน้ำใช่ไหม
เสียงหน่อย นานโอ้ครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะไปเอาน้อง ไปเล่นทรายเล่นน้ำกับแม่นะครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับผม <laughs>
คงอยากเล่นน้ำมากนะคะร้อน น้องบุญครองจะไปเล่นน้ำกับแม่แล้วนะคะ แม่ไพลิน แม่ไพลินก็โยกไปโยกมารอลูกอยู่นั่นแหละแม่ไพลิน วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยวันนี้ค่ะ รีบมารีบมาน้องบุญครองร้อนมากๆเลย แม่ไพลินยืนรออยู่ พ่อทวดเงินก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นพ่อทวดเงินก็ลงมาเล่นอ่าง เล่นคนเดียวแล้วพ่อทวดเงิน ปล่อยมาเล่นกับลูกไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ แม่ไพลินก็โยนเบตองมาเหมือนกัน แม่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ แม่นทั้งแม่ทั้งลูกเลย ลูกก็เบตองแม่ก็เบตองเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวได้ผมว่ามันเฮ้ย
ไม่รู้เป็นไรมือแม่ควานไม่นิ่งเลยนะคะ ไม่มีไม้กันสั่นนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่แม่ เอาแล้วน้องบุญครอง
จากบนจากบน ดูบน
เล่นเลย เอาอย่างสนุกเลย เอาที่ใจชอบเลยนะครับ
น้ำมีอาบทรายเอ้ยของ
พ่อทวดเงิน พ่อทวดเงินอยากมาเล่นกับหลานนะคะ พ่อทวดเงินมาไม่ได้พ่อทวด เพื่อนใครเล่นที่หนึ่งอะ เดี๋ยวเพื่อนได้ พ่อทวดเงินก็ยืนจ้องมองหน้าหลาน เล่นนะคะ อยากเล่นด้วย พ่อทวดเงินแม่ควานไปเอาพ่อทวดเงินมาเล่นไม่ได้นะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้พ่อทวดเงินนะครับ โยนหญ้าให้ได้ โยนน้ำกับสายยางให้ได้นะครับ แต่แม่ควานเอาออกมาเล่นทรายกับลูกกับหลานไม่ได้นะครับ เห็นไพลินเห็น บุญครอง เล่นพ่อทวดเงินก็อยากเล่นบ้างนะคะ
ครับ
อาบเลยลูกอาบเลย
บนถูกบน บนเลย
อาบเลย
บนถูกบน ถูกบนถูก บนถูกบน
บ่อน้ำที่ ท่านด็อกเตอร์ท่าน ให้มานะคะ ท่อน้ำนะคะ เราก็เลยต้องทำ แบบ เสมอกับดินเลยค่ะ น้องจะได้ไม่เหยียบไม่ เหยียบแตกนะคะ เอาเลย เล่นไปเลยทั้งแม่ทั้งลูก ลุย
มาเว้ย ตักปลาเลย
ลุยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
บนถูกบน
ตะแน่ แน่ เอาให้พอใจเลยนะน้องบุญครองวันนี้ เล่นให้สนุกเลยนะ เล่นให้สนุกเลยวันนี้ เอออาบเลยอาบเลย แม่ไพลินก็ห่วงกินนะคะ ไม่มาเล่นสายกับลูกเลยแม่ไพลิน เอาเลยน้องบุญครองตามสบายเลย แม่ไพลินหันมาทางนี้หน่อยลูก ห่วงย่าจะไปหาพ่อทวดเงินแล้วหนูแม่ไพลิน น้องบุญครองเหมาคนเดียวเลยกองทรายนี้
มา
เย้
ได้มาไว้ใต้ที่ข้าง
มองอะไรแกเตะกาดมัน
ว่าคือ มา
ไพลินในจิทู สายตู้เอจีดู
มา คุณดากินตัวไทยดาตู้ มา
มองอะไรแกยุงก็ลอยอยู่
มา มาตัก มาตัก
ตัวอะไรเนี่ยเหมือนตัวอึ่งเลย เหมือนตัวอึ่งเล่นทรายดุดทรายเลยนะคะน้องบุญครองเนี่ย ความซนความน่ารักความทะเล้นของน้องบุญครองนะคะ แม่ไพลินก็ห่วงแต่ย่าอยู่นั่นแหละแม่ไพลิน ห่วงกิน เอาอีกแล้วงัดกระสุนไว้อีกแล้วนะคะ งัดกระสุนไว้อีกแล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลย แม่ก็โยนแม่นนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยนักเบตงทั้งสามเลย น้องบุญครองก็ได้มาจากแม่จากพ่อทั้งหมดเลย แม่ก็โยนแม่นนะคะ มือยาวด้วยโยนแม่นเหมือนกัน ทั้งพ่อทั้งแม่เลย โยนแม่นทั้งคู่ ลูกก็เลยได้มาจากทั้งแม่ทั้งพ่อนะคะ อ่อนแม่แล้วอ่อนแม่แล้ว พ่อเรียกไม่ยอมไปเลยห่วงกิน น้องก็ห่วงกองทราย เอาอาบกันเข้าไป อาบกันเข้าไปนะคะทั้งแม่ทั้งลูกอาบไปเลย เอาที่สบายใจนะคะเอาที่สบายใจนะแม่เพลิน เอาเลยเอาที่สบายใจเลย น้องบุญครองก็เอาเลย เหมือนตัวอึ่ง <laughs> อึ่งตัวใหญ่ อึ่งตัวใหญ่ดุดทราย จะพากันเข้าไปหาพ่อทวดเงินแล้ว เออ อย่าไปใกล้พ่อทวดเงินนะไพลินไม่ต้องเข้าไปใกล้พ่อทวดเงินนะ ขอสวัสดีนะคะ ขออนุญาต ปิดคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ แม่ควานขออนุญาตปิดนะคะ สวัสดีค่ะ